เทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
กตัง
กตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมาทุโนพันเต
มาตุโนพันเต
มาตาปิตะเล
มาตาปิตะเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นกตัง
กตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมาทุโนพันเต
ขมาตุโนพันเต
สาธุคุณแม่เอ้ยมื้อนี้เป็นอันเดือนสงกรานต์ปีใหม่ไทย ลูกเต้าลูกหลานเบิดสุผู้สุคนนี่สิมาขอพรคุณแม่ขอข้าละวะแม่อย่าให้ลูกเป็นบาปเป็นกรรมเด้อสาธุสิมาขอหดน้ำขอพรแม่
เออ
เดี๋ยวเงินทองสีเสียงเรื่องรถ
เรา เรื่องผู้เป็นปู่เป็นตาเป็นยายเป็นนาเป็นหลานเป็นเหลนทำผิดพลาดอยู่ในระหว่างปีหรือตลอดชีวิตก็ได้ครับ ขอให้ได้มีโอกาสได้ไถ่ถอนกับพ่อแม่ผู้ที่เป็นอาวุโสผู้ที่มีอายุสูง ขอต่อหน้าหรือลับหลังเจตนาหรือบ่เจตนาตั้งใจหรือบ่ตั้งใจที่ล่วงเกินไป ขอได้มีการผิดพลาดขออโหสิกรรมให้ลูกทุกทุกคนขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ห่างให้มีให้มีความอดทนให้มีความพยายามให้มีความมีการต่อสู้มีความกตัญญูในระหว่าง ตลอดปีพศ2067และตลอดชีพเลยและตลอดชีวิตปีใดก็ตามขอให้มีแต่ความสุขและประสบผลสำเร็จทุกอย่างเด้อสิ่งใดที่เฮ็ดถึงแล้วหรือบ่ทันถึงผิดพลาดมาขออโหสิกรรมพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเฮาวัฒนธรรมอีสานเฮาเป็นแบบนั้นทุกทุกคนขอให้ได้
ไปไป
สมความมุ่งมา่ปรารถนาไปที่ประกอบสัมมาอาชีพหยังก็สร้าง
ของคนลูกของคนเดี๋ยวจะลูกเยอะตอนแรก
ขมามาพันเต
มานะพันเต
มาพันเต
มานะพันเต
ขมามาพันเต
มามาคนเตเดี๋ยวกันต้องสีเสียงเรื่องร่อง
เอาคุณยายคุณยายก่อนเลยครับ
จับให้ย่า
ตามอาวุโสเลย
ให้ย่ารับรับ
ครับ
เอาอาวุโส
เอาขันให้ย่าก่อนน้องเยี่ยมเอาขันให้ย่าเลยเหรอ
เพลงเข้าไปลูกเดี๋ยวให้ตาส่งแล้วหลานจะทำตามเลย
เช็คเงินก่อนถ้าน้องยิ้มเอาขันให้เช็คเงินก่อน
จ้ามาแต่ไกลกับพาลูกมาก
ไม่ค่อยไว้ใจ
วันหน้าลงยูทูบเบอร์
เพราะพวกเราต้องไปเซเว่นอยู่แล้วเอา
ใจลูก
ตามอาวุโสเลยครับยาย
กรรมขอพรน้ำแม่
ตาเออตาเรียกตามมาก่อนลูก
เอาตาตามาคุณตามา
ไป
ความดี
ตาที่สงแม่รถก็ได้
ครับตาม
ไว้ยากได้เล่าก็ได้ไว้มาหาเราเอารถ
มันฟังกันมันฟังว่ะ
อันนี้พ่อดองผม อันนี้พ่อดองผม คุณตาของน้องยิ้มของน้องเนม
ตาอย่าป่าลูกตานั่งลงให้พี่แม่คือกันนะคะเป็นไปได้ลูกก็อยากส่งมาทุกคนตา
สูงก็สูงสักเอาพ่อเจ้าเอาแก้วเป้าหยับ
อืมเพิ่นบ่มีหมองแงแล้ว
มาเอามือยายมา
ไม่รู้มองเลยมอง
ไอ้จริงกระดอก
ยายได้
มันมึน
ตา
ก็จะดูอะไรบอก
แนวได้ลูกหลานเฮ็ดผิดเฮ็ดขาต่อหน้าได้รับหลังเจตนาและบ่เจตนาอย่าให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมเอาลูกอาขยับมาเอาเด็กก่อนเด็กก่อนค่อยจะเอาเด็กมาลูก
คุณยายเด้คุณยายเด้
เดี๋ยวเอานี่ก่อนละให้คนเข้าไปในห้องจังบ่บุญเอาลูกอ่ะ
โอ้เดี๋ยวละ
เป็นหยัง
เทื่อเดียวโลดเทื่อเดียวโลด
ยกมือด้วย ยกมือด้วย ยกมืออย่างนี้สาธุ
เอา
พี่เพลงเข้ามาลูก
เอารถปู่ยังล่ะ
เอารถปู่ยังยังไม่ได้รถปู่เลยเดี๋ยวพี่เพลงขอรถปู่หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวรถปู่รถ
เอารถปู่
เดี๋ยวปู่จะมีแบงค์สีอะไรให้เนาะ
นี่เด้เป็นเป็นของพวกเราหมดแล้วนี่
บอกของพวกเราหมด
พี่เพลงขอตาขอมือตาหน่อยขอมือตาหน่อย
ของพวกเราหมด
ของย่าด้วยเนาะย่า
ด้วยลูกย่าด้วยเป็นนักเรียน
นักมวยน้อยอยู่ไหนเนาะ
พี่โนเข้ามาลูก
เข้ามา
พี่โนเข้ามาลูกอ่าพี่โนเข้ามาตามีมาเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ตา
ตามหาอยู่ บักเจ้าของโรงงานเบียร์สร้างขนาดมาแท้เว้ยไอ้ถามหาอยู่
มาเร็วๆนักมวยมานี่เร็วๆเอาเท้าเร็วๆเร็วๆผู้ใหญ่จะได้เข้า
ตากันได้สมยากัน
เร็วๆทำที่เคยทำทำยังไงทำยังไงลูกทำยังไงที่เคยทำแล้วทำยังไงทำยังไงเคยทำแล้ว
นี่ว่ามุนก่อนนี่
นี่เนมหลานปู่จูนี่หลานปู่จู
น้อยตักมาด้วยลูกตักมาด้วยไม่ใช่เททิ้งตักมา
ช่วยคนช่วย
อยากอยากอาบน้ำในคลอง
อ่าจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนวางแล้ววางแล้ว
อ่าปู่เอาปู่จูปู่
ปูตูหน่อยใส่ลูกนี่ไงเอาใส่มือ
อย่าเล่นอย่าเล่นลูก
ก่อน
เนม
ปู่ตูยกทั้งคันเลย
ประตูนี่ประตูประตูนี่ไงลูก
ปู่ตูโลภมากปู่ตูเอาทั้งคันเลย
สาธุสาธุ
จ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนจ้าก่อนทูจ้าก่อน
ขอให้เป็นนักมวยคิกบ็อกเซอร์เด้อโตขึ้นมา
ย่าวันนี้แม่วันนี้
สันใหญ่หลาย
ตากับยายสมตากับยาย
เอามา
อุ้มไปได้
มาแม่ที่นี่ที่นี่ทยอยออกไป
ตาของยาย
ไอ้พวกนี้เข้าห้องไป
ตาตาปู่ปู่จะรวมตังกันพาไปเติมดั้งที่เกาหลี
เดี๋ยวไปดูหนังบิ๊กซีเลยเดี๋ยวไปดูหนังบิ๊กซี
นวลโอ้ยแม่โทษบักนวลมาขี่บาปมาแม่
บอกเราละเราหนีเมียมาเที่ยวก็ไปไปก็ไปบ้าน
อันนี้คุณยายแม่ดอง คุณยายน้องเนม
เจ้าก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
มาคำแม่คำมา
อย่าเจ็บอย่าจน
เดี๋ยวให้เพิ่นอันนั้นทยอยออกไปก่อนทยอยออกไปก่อน
แข็งแรงมันโค้งขึ้นพร้อมกันก็ได้ของออกหยอกเต้
ว่าให้ร่วมหลังทั้งหนาถ้าลูกพระหลานยืนนี่ล่ะ
มาเข้ามาไอ้
มา
ไปแล้ว
นี่ดิยังอันนึงอยู่
อืมสงแล้วกับแบงค์ข้าวหมากให้กันนี่แหละ
แบ่งเข้ามาให้กันแน่
เออแบงค์ข้าวหมากให้ต้อยนะ
หัวหน้าโมไปเป็นหัวหน้าโมให้ผ้าโมไปผู้มูมาให้ไปน้ำตั้งผ้าหามผ้าเขา
เอาทยอยมาทยอยมาผู้ใดสะดวกทยอยมา
สาธุสาธุ
หายเจ้าคุณยายก็กับข้าวกับแรงอายุคำลูกคำหลานเหมือนเดิมเด้อสาธุ
สาธุเอาให้ร่ำให้รวยให้กันนั่นละ
สุคุณ
กูมารดน้ำนะ
ด้วยยีดอกแม่รวยกับมาอยู่
อืม
ผู้ไข่กับสวงเพราะว่าแม่บุญสวง
ลองเต้นแต่สิ่งนี้คุณแม่
พอนก็ได้ละแม่พอคำพอนก็มา
ช่วงช่วงตัวแปลว่าแข่งขันนี่แม่
จ้า
ช่วงเมื่อนะ
สาธุ
แข่งเมื่อแข่งไพ่นะ
อ่า
แข่งขันได้ช่วงนึง
ผู้ไข่กับสีสวง เพราะว่าแม่บุญสวง
แข่งอยู่ที่ช่วงเมื่อ
ลูกหลานต่อไปให้มารับเสียงดีลูกหลานน่ะเออคุณแม่เสียงดีเนาะ
ผู้อยากรวยกับสิรวยเพราะว่าแม่สำรวยกับมา
ไปน้องบ่น้อยจำบ่ลืมจักเที่ย
น้องหัวด้อย
ช่วงเมื่อนะน้องไข่
เมื่อทั้งผู้เมื่อเฮาน่ะ
คำว่าสวงเนี่ยคันสิแปลได้ก็คือความสบายใจ
ว่าผมมีกระบอกเพชร
คันคันสิแปลเป็นจัง
บ่ได้บ่
ขยาย
จ้างมันหลายเป็น
สบาย
สองร้อยห้า
คือสู้คนนี่รักมีแต่หมู่จะพวก
สวงนี่บ่ได้บ่ได้
ทำงานไปมีเกิดมากับสายฝน
บ่ได้แข่งขัน
เฮาได้มาร่วมกัน
ด้วยด้วย
คนละหม่องก็ได้มาร่วมกัน
มาถือนี่ถือสองมุมมึงสิเราจะโดนปุ่มถือสองมุมมึงสิอ่ะ
คนไหนวะ
บอกจับไปซื้อกูคนละถือสองมุมมึงเลย
เจ็บก็ได้ล้มก็ได้
ฉันตายไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วพ่อปัวไปแล้ว เอาหามึง
ตายไม่ได้
เห็นว่า
ตายไม่ได้
เสี่ยวหักเพิ่นผู้เฮ็ดบ้าน
ลูกขอตรงนี้
น้องหักไปใส่มาใส่กัน
เจ็บกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
ใส่มาใส่กระไดแนวอยู่แนวกินต้อนรับน้ำหมด
อายุวันสุขภละปฏิภาณเด้อจ้า
ขอโทษนะจ้า
จ้าสาธุนี่ล่ะว่าท่านมีผู้หดจักเทียแป้งกับว่าท่านมีผู้ท่าจักเทีย
บอกว่าเอาน้ำมาเปิดให้แม่หน่อยเด้อ
เป็นตะได้บุญหลายเด้อสาธุ
เป็นการย้อนหลังเอายี่สิบ
รอบที่สามแล้วห้องห้อง.